ก็เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านมันคงจะดีไม่น้อยหากในชีวิตเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงครูบาอาจารย์ ทำความดีก็ให้นึกถึงครูบาอาจารย์น้อมนำสิ่งที่เรานั้นทำดีถวายแด่ครูบาอาจารย์แล้วเราก็เกิดศรัทธาในสิ่งที่เราได้สร้างความดีเพิ่มพูนขึ้นไปอีกและหากจิตมันคิดจะทำชั่วก็นึกถึงครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันหมายความว่าไงหมายความว่าครูบาอาจารย์ท่านอุตส่าห์สอนเรานะให้ระวังให้เกรงกลัวต่อความชั่วนะ ครูบาอาจารย์ของเราที่เป็นบรมครูนั่นก็คือพระพุทธเจ้า ที่ท่านได้ชี้ทางอันประเสริฐให้กับเราชี้ทางบรรเทาทุกข์ให้กับเราและชี้สุขเกษมสารให้กับเราท่านชี้แล้วว่าทางไหนประเสริฐหากเราได้ทำทางนั้นแล้วก็ชีวิตเกิดความประเสริฐแน่นอนชีวิตเกิดการพ้นทุกข์แน่นอนท่านว่าบุญเนี่ยให้พากันทำบาปเนี่ยให้พากันละเสียให้เราขวนขวายในการที่จะได้สร้างบุญขึ้นมาเพื่อที่ได้เสริมสร้างปัญญาในชีวิตขึ้นมา เมื่อเราได้มีปัญญาในชีวิตเราก็จะได้รู้จักละไอ้สิ่งที่มันเป็นเครื่องขุ่นข้องหมองใจไอ้เครื่องที่มันเป็นเครื่องพันธนาการตัวโลภตัวโกรธตัวหลงในจิตใจของเราทั้งหลายแหละ ได้สกัดออกไปหากเราได้เดินตามทางของบรมครูและหากเราได้เดินตามทางของครูบาอาจารย์พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเจ้าพระคุณสมเด็จพระอาจารย์หลวงพ่อนะที่ท่านก็ได้สอนนะในการฝึกสมาธิ